สวัสดีครับ พบกับผมพี่เสือ Tiger Used Car เรื่องรถไว้ใจพี่เสือครับ ใครเข้ามารับชมแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไลฟ์สดพี่เสือด้วย มีทางช่องทาง Facebook นะครับกดฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพจพี่เสือด้วยครับ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปทุกการไลฟ์สด ส่วนช่องทาง Channel YouTube นะครับ Tiger Used Car Channel นะครับก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วย วันนี้ผมมารีวิวตัวนี้กับตัวนี้รถเพิ่งเข้าใหม่นะ สดๆเลยวันนี้เลยกับตัวนี้ Toyota Prius Hybrid สีเขาเรียกสีอะไรเหมือนสี จริงๆแล้วในเล่มมันเรียกสีลงสีเทานะแต่ว่าตัวนี้มันเหมือนนะสีบอลฟ้าๆหน่อยนะครับเอามาดูใกล้ๆนะครับตัวโลโก้ไฮบริดยังอยู่ครบหมดนะเนี่ยรถยังเพิ่งเข้ามาล้างเลิ้งก็ไม่ได้ล้างเลยนะครับเอาวนรอบคันให้ลูกค้าดูหน่อยครับ ตัวนี้นะปี 2011 นะ Toyota Prius ปี 2011 ผ่อน 5,000 ปลาย 6,000 ต้นนะผมขายในราคา 319,000 บาทนะครับ 319,000 บาทนะ 319,000 บาทรถสวยนะครับสีฟ้ารถสวยหลังท้ายเดิมนะครับหลังท้ายเดิมนี่คือสภาพมายังไม่ได้ปรับสภาพเลยซ้ายก็ซ้ายเดิมนะเห็นไหมครับ นะครับน็อตซ้ายเดิมน็อตขวาเดิมนะครับ นี่คือเราขายกันแบบนี้เลยดูตัวนี้นะครับตะเข็บข้างก็เดิมนะครับผมถอดตะเข็บข้างให้ดูนะครับทั้ง4ฝั่งเลยนะครับว่าเพราะเราขายรถเราเน้นว่ารถเราต้องสวยนะครับรถเราต้องดีนะไม่สวยไม่ดีมีชนหนักมีตัดต่อมาไร้คานไร้เชสซีมานี่ผมไม่ขายนะครับรถตัดต่อพวกนี้ผมไม่ซื้อมาขายนะครับและรถชนหนักผมก็ไม่ซื้อมาขาย นะครับ เราขายรถสวยเท่านั้นนะผมยังยืนยันคันเดิมนะครับน็อตกระจังหน้าน็อตหน้าเดิมนะครับเห็นไหมครับ นะครับ เห็นไหมนี่คือรถที่เพิ่งสภาพเข้ามาสดสดร้อนๆวันนี้เลยนะครับสดสดร้อนๆนี่คือเข้ามาสดๆเลยนี่พี่ดูดิยังไม่ได้ปรับสภาพเลยดูเห็นไหมครับ 319,000 บาท สภาพนี้นะ 319,000 บาทแต่ว่าพอขายเสร็จนะครับผมขายปรับสภาพให้นะครับก็เราก็จะทำสปาภายนอกภายในให้สปาห้องเครื่องให้นะครับขับเคลือบแก้วให้รวมถึงตรวจเช็ค 44 รายการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้เช็คของเหลวให้นะครับเนี่ยดูเดี๋ยวเปิดให้ครบ4บานจะได้รู้ว่ารถ4ฝั่งไม่ได้โดนจริงๆนะครับรถ4ฝั่งไม่ได้โดนจริงๆนะครับดู นะครับ ขายแบบนี้ขายสบายใจนะลูกค้าก็ happy พ่อค้าก็ happy นะครับ 319,000 บาทนะครับ Toyota Prius Hybrid นะครับ ผ่อนเดือนละ 5,000 ปลาย 6,000 ต้นนะครับใครอยากได้ add ไลน์แล้วทักได้เลยนะครับออกรถง่ายไม่ยุ่งยากต่างจังหวัดซื้อขายได้นะครับขอแค่ไม่ติดแบล็คลิสต์เท่านั้นนะครับขอแค่ไม่ติดแบล็คลิสต์เท่านั้นนะมาเอาได้เลย นะครับ 319,000 บาทถูกมากนะครับ Prius 319นะครับและได้รถ เขาเรียกว่ารถเดิมนะครับตะเข็บข้างเดิมทั้งคันไม่มีชนหนักนะครับไม่มีตัดต่อไม่มีพลิกคว่ำกับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะแจ้งโปรโมชั่นให้นะครับ รถสภาพสวย เห็นไหมครับตะเข็บข้างค่อนข้างสวยนะครับ แต่รถยังไม่ได้ล้างไม่ทำความสะอาดเลยเพิ่งซื้อเข้ามาเลยอยากให้ลูกค้าเห็นก่อนนะครับ โปรวัดใจโปรวัดใจโปรวัดใจนะครับโปรวัดใจ นะครับรถสภาพเดิมขายโครงสร้างยังไม่ได้ขายรถล้างทำความสะอาดนี่คือขายให้ดูแบบนี้แต่ผมปรับสภาพให้หมดอยากจะได้อะไรผมปรับให้หมดกับคันนี้นะครับ Toyota Prius นะครับ 1.8 Hybrid ปี 2011 ขายให้ราคา 319,000 บาท กับโปรโมชั่นเรื่องรถไว้ใจพี่เสือครับ ฟรีค่าจัด ฟรีค่าโอน ฟรีค่าดำเนินการ ออกรถ0 บาทตังค์ไม่ต้อง เครดิตดีจัดเต็มไม่ต้องค้ำรับประกันเครื่องเกียร์ให้ 1 ปี รับประกันไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำรถยนต์สูญหายโอนเล่นไม่ได้ ผมรับซื้อคืนเต็มจำนวน คันนี้ถ้าเกิดใครอยากได้นะครับ ผ่อนเดือนประมาณ 5,000 ปลาย 6,000 ต้น ออกรถง่ายไม่ยุ่งยากต่างจังหวัดซื้อขายได้ ขอแค่ไม่ติดแบล็คลิสต์เท่านั้น ขอแค่ไม่ติดแบล็คลิสต์เท่านั้น เงื่อนไขเดียวเงื่อนไขเดิมสลิปคาร์บอน add ไลน์มาสลิปอีเมล add ไลน์มาผ่อนบ้านอยู่ add ไลน์มาภาระเยอะ add ไลน์มาเดี๋ยวช่วย ทุกอาชีพที่ทำงานอยู่บนแผ่นดินนี้จริงนะครับและไม่ติดแบล็คลิสต์ add ไลน์ทักมาผ่านทุกเคสนะครับผ่านทุกเคสพูดอย่างนี้เลยนะครับผมพูดตรงๆเลยนะครับใครที่อยากได้ก็ใครดูถึงตอนนี้แล้วก็ถ้าใครอยากได้ก็ add ไลน์ทักมาจอง 1,000 บาทเท่านั้นหรือว่าจะโทรเบอร์ศัพท์ส่วนตัวผม 0943146666 0943146666 ส่งฟรีทั่วไทยจัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วไทยไม่ต้องเดินทางมานะครับรักกันชอบกันไว้ใจกันส่งฟรีทั่วไทยจัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วไทยทำให้คลิปให้เห็นมาเยอะแล้วไม่ต้องพูดเยอะเดี๋ยวไปลอง test drive กันดูเดี๋ยวไปลอง test drive ดูว่าไฮบริดดีไหมไฮบริดดีไหมนะครับไปดูไฮบริดดีไหม นั่งหลังนั่งหลังนั่งหลังตากล้องนั่งหลังตั้งหลัง นะตากล้องนั่งหลัง นะครับ นะครับ รถสตาร์ทเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวปิดเสียงเพลงก่อนก็มีพวงมาลัย multifunction นะเห็นไหมครับก็ไมล์อยู่ที่170,000นะครับไมล์170,000 170,000 กิโลเมตรนะครับ รถปี 11 ก็ตกปีละ ตกปีเท่าไหร่หมื่นนิดๆก็ถือว่าไม่เยอะ ตกถือว่าปีหมื่นนิดๆผมว่าไม่เยอะนะครับรถสภาพสวยนะครับ รถพวกนี้ก็ต้องมีการวิ่งบ้างนะครับต้องมีวิ่งบ้าง วิ่งปีละหมื่นนิดๆผมถือว่าไม่เยอะถือว่ารถออกกำลังกายทุกปีแล้วนี่คือสภาพภายในที่เพิ่งซื้อเข้ามาสดๆร้อนๆเลยนะถ้าใครที่อยากได้และอยากได้ test drive อยากได้คันนี้นะครับ Prius นะลืมบอก ให้ความรู้เรื่องเกี่ยวกับเครื่อง Prius นิดนึงนะครับเขาเรียกว่าเครื่องไฮบริดนะตอนนี้ไฮบริดเราเปลี่ยนมันไม่ได้แพงขนาดเหมือนสมัยก่อนที่บอกว่าลูกไฮบริดลูกละ 50,000 100,000มันไม่ได้ราคามันไม่ได้แพงขนาดนั้นเดี๋ยวนี้มันไม่ได้แพงขนาดนั้นแล้วแต่ว่าถ้าลูกค้านะครับตอนนี้เดี๋ยวนี้ก็ 10,000 บาท 20,000 บาทก็ฉลุยแล้วนะครับตัวเครื่องไฮบริดสำหรับว่าถ้าเกิดสมมุติลูกค้ากังวลเรื่องไฮบริดจะเสียผมก็แจ้งให้ทราบเลยว่าถ้าไฮบริดเสียสมมุตินะครับมันยังไม่ได้เสียหรอกแต่ผมเปรียบเทียบทางสมมุติเครื่องไฮบริดเสียเนี่ยไฮบริดนี่มันเป็นเครื่องอีกเทคโนโลยีหนึ่งหมายความว่าถ้าเครื่องไฮบริดเสียเนี่ย ถ้าตอนนั้นเราฉุกละหุกเราไม่มีตังค์จริงๆเหมือนหรือว่าเราไปกลางทางแล้วไฮบริดเสียเอ้ยจะทำไงพี่เสือผมบอกตรงนี้เลยรถยังวิ่งได้เหมือนเดิมปกติ รถวิ่งได้เหมือนเดิมปกติถามว่าวิ่งได้เหมือนเดิมปกติคือมันเป็นระบบเขาเรียกว่ามันเป็น2ระบบอะคือพอมัน พี่จะพูดยังไงก็เหมือนมันเหมือนแก๊สอะถ้าเกิดแก๊สหมดแก๊สหมดจะวิ่งน้ำมันถูกไหมแก๊สหมดจะวิ่งน้ำมันอันนี้เหมือนกันถ้าเกิดไฮบริดมันเสียไฮบริดมันพังไปเราก็วิ่งน้ำมันได้ปกติสุดท้ายตัวนี้ก็จะกลายเป็นรถน้ำมันปกตินะครับไม่ต้องกลัวไม่ใช่ว่าบางคนบางท่านอาจจะไม่มีความรู้ทางด้านนี้ว่าเอ้ยพอเครื่องไฮบริดเสียแล้วรถมันพังแล้วมันขับไม่ได้เลยหรือเปล่าอันนี้ไม่ใช่นะครับอันนี้ไม่ใช่เราอธิบายลูกค้าฟังนะครับแล้วเดี๋ยวนี้เครื่องไฮบริดก็เปลี่ยนไม่แพง maintenance ก็ถูกถ้าเกิดเป็นที่สมัยก่อนมัน 50,000 แสนหนึ่งเพราะว่ามันเข้ามาใหม่เทคโนโลยีใหม่เดี๋ยวนี้มันเป็นเทคโนโลยีเก่าแล้วช่างไทยเราเก่งแล้วแล้วก็ขายของออนไลน์เขาซื้อของกันได้หมดแล้วอุ้ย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 หน้าเลขไมล์ดิจิตอลหน้าจอนะโหสวยดีอะนี่เขาติดมาเพิ่มปะเนี่ย โอ้สวยดีสวยดี นะครับก็เบรกดีนะครับแล้วก็นะครับเบรกดีนะครับ ช่วงล่างก็ใช้ได้นะครับไม่มีปัญหาอะไรเดี๋ยวเราจะลอง turn โค้ง turn อะไรให้ลูกค้าดูนะครับ เหมือนพี่นั่งอยู่ข้างหลังเนี่ยเหมือนได้มาลองรถผมจริงๆลูกระนงลูกระนาดเหมือนเดิมใส่เต็มไม่ต้องเหยียบไม่ต้องเบรกนะครับเพราะว่า จะได้รู้ว่าเอ้ยดีหรือเปล่า นะครับ จะได้รู้เลยว่านี่คือไม่ได้เบรกนะถ้าเบรกนิ่มทุกคันเนี่ยผมบอกให้ฟังเบรกอ่ะเดี๋ยวผมไปเบรกอันสุดท้ายดูเบรกกันนิ่มทุกคันไม่ต้องกลัวหรอก คันไหนก็นิ่ม นะครับคันนี้ผ่อน 5,000 ปลาย 6,000 ต้นนะออกรถง่ายไม่ยุ่งยากต่างว่าซื้อขายได้นะครับนี่เห็นไหม ถ้าอยากได้โตแบบนี้ก็มาเอาได้นะครับลองให้ดูจริงๆนะครับ ยิ่งกว่ามาดูรถที่ร้านอีกนะครับเพราะว่าถ้าเกิดพี่เสือมาลองให้ มาดูตะเข็บข้างให้มาดูให้ทุกอย่างโอ้โหพี่งานละเอียดไม่ใช่งานหยาบ งานละเอียดของผมอ่ะ ดูดิเดี๋ยวผมเหยียบใส่ให้ดูเลยเนี่ย มีรถมาเบรกหน่อย เห็นไหมครับเดี๋ยวผมไปเบรกให้ดูนะแล้วคือตะกี้เราเหยียบใส่ลูกระนาดแล้วนี่ตอนนี้เราลองมาเหยียบเบรกดูว่าลูกระนาดพอเหยียบเบรกจะนิ่มขนาดไหน เหมือนที่พวกพี่ชอบเหยียบเบรกลูกระนาดกันนะเหมือนกันพี่ นิ่มเชียบ แต่ว่าเวลาพี่เอาไปใช้พี่ก็ไม่ต้องไปเหยียบใส่แบบผมอันนี้คือผมลองให้ดูผมลองให้ลูกค้า FC พี่เสือดูว่าเอ้ยโอเคนะถูกไหมครับตามนี้นะ FC นะครับ โอเครถดีรถสวย นะครับนี่ นะครับ สวย ผ่านนะครับ คุณภาพดี แล้วก็ผมว่าสมรรถนะก็ค่อนข้างดีขับใช้งานได้ง่ายนะครับ แล้วก็รวมถึงว่า ระบบเดี๋ยวนี้ระบบ maintenance เกี่ยวกับเรื่องไฮบริดมันก็ไม่ได้ลำบากลำบงอะไรแล้วนะครับสำหรับที่ใครอยากได้คันนี้นะครับ 319,000 บาทนะครับ FC พี่เสือนะ ใครที่หาอยู่ Prius เพิ่งเข้ามานะครับ มาแล้วก็รีบหน่อย 319,000 บาท ผ่อน 5,000 ปลาย 6,000 ต้น ออกรถง่ายไม่ยุ่งยากต่างหมดซื้อขายได้ขอแค่ไม่ติดแบล็คลิสต์เท่านั้น ขอแค่ไม่ติดแบล็คลิสต์เท่านั้น add ไลน์ใต้ลิงก์มาสลิปคาร์บอน add ไลน์มาสลิปอีเมล add ไลน์มาผ่อนบ้าน add ไลน์มาสำหรับใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วถูกเกิดถูกอกถูกใจ ถ้าทางฝั่ง Facebook ฝากกดไลค์กดแชร์ กด กระดิ่ง กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้พี่เสือหน่อยนะ FC พี่เสือนะ ส่วนทาง YouTube Channel นะครับ FC นะครับฝาก FC พี่เสือนะฝากผมฝากช่อง Channel ผมหน่อยนะครับ Tiger Used Car Channel นะครับ Tiger Used Car Channel ก็ไปกดอะไรนะ กระดิ่งกด Subscribe ไปกดไลค์กดคอมเมนต์กันมาหน่อย เหงาไม่มีใครคุยด้วยเลยทาง YouTube นะครับ ใครดูคลิปนี้ได้จบแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์กดด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมพี่เสือ Tiger Used Car เรื่องรถไว้ใจพี่เสือครับ